จะเป็นค่าแรงทั่วๆไปนะครับล้างดินเรียบร้อยนะครับผมใส่ปิ๊ง นะ นี่นะครับผมโอเคสวัสดีครับหลังจากล้างลิ้นปีกผีเสื้อล้าง EGR นะครับผมตัว Almera March เนี่ยต้องตั้งรอบเดินเบานะครับผมถ้าไม่ได้มีเครื่องสแกน OBD เนี่ยก็จะต้องทำแบบ manual นะครับผมอันนี้เดี๋ยวก็บอกกันว่าผมได้เครดิตการเรียนรู้มาจากพี่ท่านหนึ่งเดี๋ยวจะขึ้น YouTube พี่เขาไว้ให้นะครับผมก็ได้ศึกษาจากพี่เขาแหละก็บอกกันตามตรงนะฮะก็ให้เครดิตพี่เขานะครับแล้วก็อยากจะให้ซื้อเครื่องสแกน OBD ไว้สักตัวหนึ่งนะครับอย่างน้อยไว้ดูอุณหภูมิไว้ดูค่าต่างๆแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวนี้ตัวไม่ถึง200 บาทนะครับเดี๋ยวปักตะกร้าไว้ให้ด้วยนะครับเผื่อใครสนใจทีนี้วิธีการเนี่ยมันจะแบ่งเป็น3 step หลักๆเลยนะครับเริ่มต้นตอนเครื่องเย็นนะครับผมสำหรับปุ่ม Push Start เนี่ยก็คือเปิด 2 ครั้งให้ไฟ AC on นะครับหรือหน้าปัดติดนะครับผมถ้าเป็นกุญแจก็บิดให้หน้าปัดติดนะครับผมวิธีการก็คือเรา on ไฟนะครับผมให้ติดไฟขึ้นนับ 1 นับ 2 นะครับจากนั้นดับนะครับผมนับ 1 ถึง 10 นะครับ 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ทำอีกครั้งหนึ่งนะครับ on ให้ไฟ AC ติดนับ 1 นับ 2 นะครับเหมือนกันนะครับผมดับนะครับผมนับ 1 นับ 2 นับ 3 นับ 4 นับ 5 นับ 6 นับ 7 นับ 8 นับ 9 นับ 10 เผื่อนิดนึง 11 และ ดับสตาร์ทอีกทีหนึ่งนะครับผมจบนะครับอันนี้คือจะเป็นการเซตในส่วนของลิ้นให้ปิดสนิทนะครับผม step ที่2นะครับ อยากให้มีเครื่อง OBD นะครับไว้ดูในส่วนของค่าอุณหภูมิหม้อน้ำนะครับผมเป็นการเรียนรู้รอบเดินเบาโดยที่ระบบไฟฟ้าทุกอย่างของรถต้องปิดสนิทนะครับผมวิธีการไม่ยากนะครับสตาร์ทเลยนะครับผม สตาร์ทปุ๊บนะครับผมถ้ามีเครื่องสแกน OBD นะครับเสียบเข้าไปเลยนะครับผมและจากนั้นรออุณหภูมิได้ประมาณสัก70 องศานะครับ70 องศาแล้วกันนะหรือเอาเป็นว่าอุณหภูมิปกติของรอบเดินเบานะครับห้ามเปิดแอร์ห้ามเปิดระบบอุปกรณ์ไฟฟ้าอะไรนะครับเดี๋ยวรถเนี่ยเขาจะเรียนรู้นะครับในส่วนของรอบเดินเบาแบบไม่มีอุปกรณ์ไฟฟ้าอะไรเลยตอนนี้กำลัง warm รอบเดินเบาอยู่นะครับผมเราก็จะใช้วิธีการอ่านค่าจากเครื่องสแกน OBD นะครับจริงๆเครื่องเล็กๆอย่างนี้ก็ทำได้หรือจะเป็นเครื่อง Smart Gauge Fashion ก็ทำได้นะครับผมแต่นี่ผมชินเครื่องใหญ่นะพอดีผมจะดูค่า Data อื่นด้วยนะฮะ Engine Coolant Temp นะครับผมหรืออุณหภูมิหม้อน้ำนั่นแหละนะครับผมตอนนี้อยู่68นะครับผมเอาสัก70 หรือ 80 ก็ได้หรือถ้าไม่มีเครื่องนะครับดูจากเกณฑ์นี้ก็ได้ถ้าเกณฑ์นี้ขึ้นอยู่ตรงกลางนะครับผมเอาเป็นว่าใช้ได้นะครับผมหลังจากอุณหภูมิได้แล้วนะครับอย่างคันนี้ผมเอาไว้72 องศานะครับผมหรือเกณฑ์เนี่ยขึ้นมาเกือบจะกลางละเป็นใช้ได้แล้วนะครับผมก็ดับเครื่องนะครับผมนับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โอเคนะครับจะเป็นการเรียนรู้รอบของลิ้นปีกผีเสื้อใน step ที่ไม่ได้มีอุปกรณ์ไฟฟ้าอ่ะขั้นตอน2ครึ่งนะครับผมเอารถไปขับหน่อยนะครับสัก10 นาทีก็ได้นะครับหรือ10 กว่านาทีก็ได้นะครับผมก็ลองกะเอาดูนะครับก็คือเปิดแอร์ตามปกติเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอมาจอดจะเป็นขั้นตอนที่ยากสุดนะคือจะเป็นขั้นตอนที่ 3 การเรียนรู้ในส่วนของ idle นะครับผม ขั้นตอนนี้ ยากที่สุดแล้วนะครับบอกเลยนะครับผมโอเคเอาตามผมเลยนะครับผมเรียนรู้ idle นะครับผมดับเครื่องนับ 1ขออภัยนะครับผมอ่ะนับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 on ไฟนะครับนับ 1 2 3เหยียบคันเร่งปล่อยภายใน5ครั้งนะครับผม ภายใน5วินับ 1 2 3 4 5 6 7 8เหยียบคันเร่งค้างนะครับนับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ไฟคันเร่งจะกระพริบเห็นไหมฮะไฟ engine จะกระพริบนะครับผมรอจนไฟ engine หยุดกระพริบนะครับผมค่อยยกคันเร่งออกนะครับผมอาจจะงงอย่างหยุดกระพริบแล้วยกออกนับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 จากนั้นดับไฟนะครับผมเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ อาจจะดูงงที่ขั้นตอนที่3นะครับผมสรุปให้แบบนี้ หลังจากไปวิ่งวอร์มมานะครับผมดับเครื่องนับ10วิหลังจากนับ10วิ on ไฟ AC นับ3วิ on ไฟ AC เสร็จปุ๊บหลังจากนับ3วิเนี่ยเหยียบปล่อยเหยียบปล่อยคันเร่งให้ได้5ครั้งภายใน5วินะครับจากนั้นนับ 1-8 นะครับผมและเหยียบคันเร่งค้างไว้ไฟ Engine เนี่ยเขาจะกระพริบนะครับพอไฟ Engine เขากระพริบปุ๊บนะครับผมเรารอจนกว่าเขาเนี่ยไฟจะนิ่งนะครับจากนั้นนะครับผมยกคันเร่ง นับอีก10วิถึงค่อยดับไฟและมาสตาร์ทวอร์มเครื่องทิ้งไว้ได้เลยนะครับผมให้รถเรียนรู้รอบเดินเบานะครับผม ไม่ยากนะครับไม่ยากบอกเลยนะครับผมเดี๋ยวรอบเนี่ยจะค่อยๆลงมาเองนะครับผมรถจะเรียนรู้ของเขาเองนะครับผม